นักเรียนคะหลังจากที่เรารู้ว่า สารบริสุทธิ์เนี่ย เป็นไง อยู่ในสารเนื้อเดียว และอย่างหนึ่งก็คือ ไม่เหมือนกับสารละลายนะคะ ไม่เหมือนกับสารละลายตรงที่ว่ามันมีสัดส่วนเป็นไงคะ คงที่เนาะมีจุดเดือดและจุดหลอมเหลว คงที่นะคะนะ เรารู้เพราะว่า เรากำลังจะมาจำข้อนี้ก็คือสารบริสุทธิ์เนี่ย มีจุดเดือดและจุดหลอมเหลวคงที่ สารบริสุทธิ์เนี่ยแบ่งออกเป็น2อย่างก็คือธาตุกับสารประกอบใช่ไหมคะ ทีเนี้ยธาตุและสารประกอบเนี่ยก็คือเป็นไง ธาตุและสารประกอบเนี่ยก็คือมีความแตกต่างกันอยู่ธาตุเนี่ยก็คือแบบไฮโดรเจนออกซิเจน ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมอะไรอย่างนี้เดี่ยวๆใช่ไหม แต่ว่าสารประกอบเนี่ยจะเป็นไงคะ เป็นไง ต้องเป็นไง สารประกอบคือธาตุหลายๆตัวตั้งแต่2ตัวขึ้นไปมารวมกันใช่ไหมคะมาประกอบกันมันถึงเรียกว่าสารประกอบ อ่ะต่อเนาะก็คือข้อที่1เมื่อกี้พูดไปแล้วว่า ข้อที่1สารบริสุทธิ์ จะมีจุดเดือดและจุดหลอมเหลวคงที่เสมอ ยกตัวอย่างอันนี้เขาให้ตอบเนาะก็คือน้ำเนี่ยจะมีจุดเดือดที่100องศาเสมอ แสดงว่าน้ำเป็น สารบริสุทธิ์ น้ำเชื่อม มีจุดเดือดที่ไม่แน่นอนขึ้นอยู่กับน้ำตาลที่ใส่ลงไป แสดงว่าน้ำเชื่อมไม่เป็น นะคะอันนี้ให้ตอบว่าสารบริสุทธิ์เนาะ สารบริสุทธิ์ ทองคำจะเริ่มหลอมเหลวที่อุณหภูมิ 1062 องศาเสมอ แสดงว่าทองคำเป็น สารบริสุทธิ์ และสุดท้าย น้ำปลาหลายยี่ห้อนำมาต้มให้เดือดในแกงที่อุณหภูมิไม่เท่ากัน แสดงว่าคือน้ำปลาเนี่ยเอามาต้มในแกงแต่ว่าเดือดเนี่ยอุณหภูมิน่ะไม่เท่ากันแสดงว่า แสดงว่าเป็นไง แสดงว่าไม่เป็น สารบริสุทธิ์ถูกไหม น้ำปลาเนี่ยไม่เป็นสารบริสุทธิ์เนาะ วันนี้ก็จะไปกันอย่าง รวดเร็วนิดนึงเพราะว่าไม่มีคนดูเนาะอันนี้เป็นคลิปวิดีโอที่อัดไว้นะคะ หมายเหตุอย่าลืมว่าสารบริสุทธิ์แบ่งออกเป็นธาตุและสารประกอบ แสดงว่า ธาตุ ไม่ว่าจะเป็น ใดๆก็ตามที่เราพบเห็นเนาะ คาร์บอนไนโตรเจนออกซิเจน พวกนี้เป็นไงคาร์บอนไนโตรเจนออกซิเจนลิเธียมแคลเซียมโซเดียม ไหนมาทวนกันนิดนึงคาร์บอน C ไนโตรเจน N ออกซิเจน O ลิเธียม Li แคลเซียม Ca โซเดียม Na พูดบ่อยๆเผื่อจะแบบ เข้าหัว ดีๆแล้วมันอยู่กับความเคยชินอยู่นะ ก็จะมีจุดเดือดและจุดหลอมเหลวคงที่ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือสารประกอบไม่ว่าจะเป็นเกลือแกงน้ำคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะมีจุดหลอมเหลวคงที่ มาทวนกันนิดหนึ่งเกลือแกงคือ NaCl น้ำคือ H2O คาร์บอนไดออกไซด์คือ CO2 เนาะ ว่าพวกเนี้ยใดๆเนาะ ก็จะมีจุดเดือดและจุดหลอมเหลวคงที่อันนี้คือข้อแรกจำไว้เลย นะคะ ซึ่งนักเรียนสามารถเขียนเป็นกราฟได้อีกเนื่องด้วยจากมันเป็น สาร บริสุทธิ์เนาะ มันคงที่เห็นไหม เส้นตรงเนี่ย ในกราฟต่างๆเนี่ยหมายความว่า อะไรหมายความว่ามันอุณหภูมิคงที่ เนาะถ้าเราตั้งกราฟแกน y เป็นอุณหภูมิและแกน x เป็นแกนเวลาเนี่ย เนาะ อุณหภูมิที่ได้เนี่ยอุณหภูมิคือ y ใช่ไหมอันนี้คือ y y ก็จะเป็นศูนย์ เอ้ย y ก็เป็นค่าอะไรสักอย่าง เช่นขึ้นมาตรงนี้ขึ้นมาเป็น50แล้ว อันนี้เห็นไหมมันก็ไม่ได้หลุดไปจากเส้น50มันก็แสดงว่ามันเนี่ย เป็นไงอุณหภูมิถึงเดือดปุ๊บ50ตลอดเลย โอเคไหม อะไรที่มันเป็นเส้นตรงเนี่ยมันจะเป็นอุณหภูมิคงที่ ขึ้นมาแล้วไม่มียึกยือในขณะที่เนี่ยเป็นกราฟของสารบริสุทธิ์ ขึ้นมาปุ๊บปึ๊บแทนที่มันจะหักลงอย่างนี้ใช่ไหมแทนที่มันจะหักมาอย่างนี้ใช่ไหมเป็นสารบริสุทธิ์ไม่ มันหักขึ้นว่ะ ประมาณนี้ ฉะนั้นจุดเดือดและจุดอุณหภูมิตรงนี้จะเป็นอุณหภูมิที่ค่อยๆสูงขึ้น เห็นไหมค่อยๆเบนขึ้นแต่ตรงนี้อุณหภูมิ50ใช่ไหม อาจจะเป็นตรงนี้60 70ก็ดูสิ เนี่ย50ค่อยๆขึ้นและ60ค่อยๆขึ้นและ70เนาะ ตามเวลาที่เปลี่ยนแปลงตามเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปเวลาค่อยๆมากขึ้นเนาะ อาจจะ0 นาที1 นาที2 นาทีอะไรอย่างนี้ พอจุดเดือดและจุดหลอมเหลวไม่คงที่ไม่คงที่เห็นไหมมี60 7 50 60 70เนี่ย ให้นักเรียนวาดกราฟสารละลาย สารผสมและสารบริสุทธิ์พอมันไม่ใช่สารบริสุทธิ์เนี่ยเราไม่รู้นะบางที อาจจะไม่ใช่สารละลายก็ได้อาจจะเป็นสารผสมก็ได้ เนาะ แล้วแต่ปกติจะเปรียบเทียบกับสารละลายไง เอาโอเคมา กราฟนะคะ ปึ๊บเขียนเลยตั้งแกน x กับแกน y แกน x เป็นเวลาแกน y เป็นอุณหภูมิ เนาะ ตั้งขึ้นมาเลยง่ายๆคือ1เส้น2เส้น จบต้องการแค่นี้ จริง ต้องการแค่นี้ไม่ได้ต้องการอื่นใดที่มากไปกว่านี้เลย ให้รู้ว่าเส้นตรงที่เกิดขึ้นบนกราฟเนี่ยมันคืออุณหภูมิที่คงที่นะคะ อีกอันนึง เป็นกราฟของสารละลายนะคะ ฉะนั้นกราฟของสารละลายจะค่อยๆเป็นไง เอนขึ้น กราฟของสารละลายหรือสารผสมจะค่อยๆเอน ขึ้นนะคะ แค่นี้ต้องการให้วาดแค่นี้ ไม่มีอะไร อ่ะ มาดูกราฟ อันนี้ข้อที่1นะคะให้ดูกราฟดังต่อไปนี้แล้วก็ตอบเนาะว่ามันเป็นกราฟของสารบริสุทธิ์หรือเปล่าหรือมันเป็นกราฟของสารละลายเนาะ มาดู ข้อนี้ขึ้นไป D D ตรงที่มันเป็นไง มีเส้นตรงแสดงว่าตรงนี้อุณหภูมิ คงที่แต่ ถามว่าหยุดไหมมันไม่หยุดนะคะนักเรียนมันมีเบนขึ้น อุณหภูมิค่อยๆสูงขึ้นไปอีกมี2ชั้น ถ้ามี2ชั้นแบบนี้เราไม่ถือว่าเป็น อุณหภูมิคงที่นะคะ ฉะนั้นกราฟอันนี้เป็นกราฟของสารละลาย หรือสารผสม ก็ได้ ส่วนอันนี้เป็นไง ข้อที่สอง เบนขึ้นอีกแล้วอู้เบนขึ้นตั้งแต่แรกเลย ตรงนี้ก็ยังไม่คงที่อีก อุณหภูมิไม่คงที่อีก มันจะเบนขึ้นอีก อุณหภูมิไม่คงที่อีก โอ้ ไม่ละ เป็นกราฟของอุณหภูมิไม่มีคงที่เลย แสดงว่ามันเป็นของสารละลายหรือสารผสมนะคะ โอเค อันนี้ไม่ได้เริ่มต้นที่ศูนย์ใช่ไหม แต่ว่าเป็นไงคะ กราฟของมันเป็นไง เส้นมันตรง โอ้ยโทษ กราฟมันเป็นไงคะ เส้นมันตรงเนาะ อุณหภูมิ คงที่ เห็นไหม ถ้าสมมติตรงเนี้ยอยู่ที่40อ่ะ มันก็จะเป็นไง มันก็จะ40ไปเรื่อยๆ เห็นปะ แสดงว่ากราฟนี้เป็นกราฟของสาร บริสุทธิ์ อ่ะ ข้อ3อุ้ย มันต้องสลับกันเนาะ อ่ะ กราฟนี้ขึ้นมาเหมือนกัน ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่0องศา 0องศาเนาะ ขึ้นมาปุ๊บเป็นไง ค่อยๆเบนขึ้น แสดงว่าอุณหภูมิไม่คงที่ ไม่คงที่เราก็สรุปไปเลยว่าไม่ใช่สารบริสุทธิ์เป็นกราฟของสาร ละลาย หรืออาจจะเป็นกราฟของสาร ผสมอื่นๆเนาะ แต่ไม่ใช่กราฟของสารบริสุทธิ์แน่นอน โอเค จบเรื่องกราฟเร็วไหม เร็วมากเลยนะ อ่ะ จุดเดือดและจุดหลอมเหลวจะขึ้นอยู่ความบริสุทธิ์ของสาร แต่ยังมีปัจจัยหนึ่งคือ ความดันบรรยากาศนะจ๊ะ เช่น ความดันบรรยากาศระดับทะเล ซึ่งมีค่าเท่ากับ1บรรยากาศ อ่ะ อันนี้คือ คลาสสิก ใช้กันทั่วโลก 1บรรยากาศนะคะ หรือ101.3 กิโลปาสคาล เอา1บรรยากาศละกัน อันนี้ใช้กับแก๊ส เนาะ จุดเดือดหลอมเหลวของ ความบริสุทธิ์ของสารเนี่ย อันนี้คือ ที่เป็นความดันเนี่ย คือเราพูดถึงแก๊ส สารบริสุทธิ์ที่เป็นแก๊ส กันอยู่นะคะ อ่ะ ความดันเป็นไง ความดันมีผลต่อจุดเดือดและจุดหลอมเหลวของ ของสารบริสุทธิ์นะคะ ปกติความดันเนี่ยจะพูดว่าเป็นแก๊สใช่ไหม เพราะที่จริงอ่ะไม่จำเป็นนะ ส่วนใหญ่จะมีผลมากๆมากๆมากๆต่อแก๊สเนาะ แต่ว่า มีผลต่อจุดเดือดและจุดหลอมเหลวอยู่ คือไม่มากนะ เขาเรียกว่าไง ดูตามตารางแล้วกันครูคิดว่าไม่ คือความดันมันขึ้นและลงยากอะประเด็นอยู่แถวๆนี้นะ เราจะจำกัดให้ความดันมันสูงหรือความดันมันต่ำเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ทำได้ยากในธรรมชาติ ฉะนั้นมันก็เลยแบบว่าขึ้นอยู่กับแก๊สซะส่วนใหญ่ แต่มันก็มี ที่บอกว่าเอาไปทดลอง อย่างอันเนี้ยก็เอาไปทดลองกับน้ำเนาะ โอเค ความดันน้อยๆ จากใน นี้เนาะ ความดันน้อยๆ ไปสู่ความดันมากๆ จุดเดือดเป็นไง ความดันน้อยเนี่ย จุดเดือดน้อยเนาะ จุดเดือดหรือจุดหลอมเหลว จุดเดือดอย่างเดียวเนาะ น้อย แล้วก็คงเพิ่มขึ้น เห็นไหม ค่อยๆเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นตาม ค่อยๆเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะเนาะ ก็คือ ถ้าจะบอกว่าเมื่อความดันสูงขึ้นเรื่อยๆ จุดเดือดของน้ำจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไร จุดเดือด มีค่า มากขึ้น ตาม ความดันเนาะ น้ำในความดันบรรยากาศหนึ่งบรรยากาศจะมีจุดเดือดเท่าไหร่ เมื่อกี้เขาพูดไปแล้วว่าความดันบรรยากาศคือ 1.1 101.3 กิโลปาสคาล ก็มาดู นี่ไง กิโลปาสคาล เห็นปะ มันพูดว่าเป็น K กิโล ปาสคาล เนาะ ก็คือ 101.3 ก็มี 100 องศา ก็คือความดันหนึ่งบรรยากาศ ก็คือความดัน ปกติของเราหนึ่งบรรยากาศคืออุณหภูมิห้อง 25 องศา หรือว่าปกติที่แบบเราใช้ชีวิตอยู่ เนาะ โอเค อีกสองหน้าแล้วเราจะจบละ สารบริสุทธิ์ ข้อ2นะคะ ที่ต้องจำข้อแรกคือสารบริสุทธิ์มีจุดเดือดและจุดหลอมเหลวคงที่ข้อ2สารบริสุทธิ์จะมีค่าความหนาแน่นเป็นค่าคงที่เฉพาะสารนั้นๆความหนาแน่นนะคะ ก็คือมวล ต่อปริมาตร ซึ่งจะใช้เป็นกรัม ต่อลูกบาศก์เซนติเมตรหรือ นะคะ หรือ หรือจะใช้เป็นกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรก็ได้แล้วแต่มาดูตัวอย่างกันก็คือวัตถุชนิดหนึ่งมีมวล100กรัม มวลถูกไหมแทนข้างบนเป็น100กรัม ส่วนด้วยลูกบาศก์เซนติเมตร500ลูกบาศก์เซนติเมตร เสร็จปุ๊บก็ได้ออกมาแล้วใช่ไหม100กรัมส่วน500ลูกบาศก์เซนติเมตรเห็นไหมได้2ตัวละ ตัด1ตัด5 1 1 100ได้100 1 5 5คูณ100ได้500เป็น1ส่วน5 1ส่วน5ก็เอา5ไปหาร1ใช่ไหม ก็เป็น 0.2 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร ก็คือหน่วยนะคะก็คือเอามาส่วนกันได้เลยถ้าสมมุติมันอยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างเงี้ย มันก็คือกรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรอย่างนี้เนาะ มาทำพร้อมกันเร็วๆอย่างรวดเร็วนะคะก็คือวัตถุหนึ่งมีมวล150กรัมความหนาแน่นจากสูตร ความหนาแน่น เท่ากับ มวล อันนี้เป็นกรัมเนาะ ต่อปริมาตรถ้ากรัมจะใช้เป็น G นะคะ ถ้าปริมาตรถ้าเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรจะใช้เป็น cm กำลังสามนะคะ เนาะ ถ้าเป็นกิโลกรัมจะใช้ kg ถ้าเป็นลูกบาศก์เมตรจะใช้ m กำลังสามนะคะ เนาะ พูดไปก่อนเดี๋ยวงง ก็เป็นส่วนไปเลยเพราะว่ามีกรัมถูกไหม มีกรัมแล้ว แล้วก็มีลูกบาศก์เซนติเมตรแล้ว ส่วนไปเลย150ส่วนด้วย1,050ใช่ไหม ถ้าเราไม่ผิดนะ ถ้าเราไม่ผิดนะคือ 7ถ้าเราไม่ผิดนะ เรามาดู150คูณ7 0 3ใช่ ก็คือตัดกันแล้วได้1ส่วน7 7ไปหาร1แก0 จุด โอเคเป็น 1.4 เนาะ เป็น 0.14 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร หรือเขียนเต็มๆก็ 0.14 กรัม ต่อลูกบาศก์ ขอโทษ ลูกบาศก์ เซนติเมตร อ่ะ ข้อต่อไปของเหลวชนิดหนึ่งมีมวล120 กรัมเนาะ ขออนุญาต กรอบสูตรลง รู้ว่าลายมือไม่ค่อยสวยงาม แต่ขอกรอบหน่อย ว่ามวล120 กรัมเนาะ ปริมาตร 1,560 ลูกบาศก์เซนติเมตร ก็คือไปหามาอีกว่า120เนี่ยตัด1560ได้ไหม คิดว่าได้นะ ถ้าใจถึงพอก็ทดแบบนี้ไปเลย โอ้ ได้13เป็น1ส่วน13 13ต้องมาหาร1อีกนะคะ ส่วนหารเศษเนาะ105 7ประมาณ 0.076 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ เขียนไม่เรียบร้อยเนาะ ตอบเท่านี้ อ่ะโอเค สุดท้ายแล้วความหนาแน่น นะคะ ความหนาแน่นเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นของแข็งที่มีค่าความหนาแน่นมากที่สุดเสมอไป จากตารางของเหลวคือ ปลอดเนาะ ปลอดหนาแน่นกว่าของแข็งคือ ดูสิของแข็งน้ำแข็ง มากกว่าไหมมากกว่า น้ำแข็งแห้งเงิน โอ้มากกว่าหลายอันนั้นเนี่ย นี่มากกว่า3อย่างก็คือ อะไร เงิน น้ำแข็งแห้ง แล้วก็น้ำแข็ง แต่แน่นอนว่าแก๊สนั้นค่าความหนาแน่นเนี่ยน้อยอยู่แล้ว นะ เพราะสถานะแก๊สเป็นไง จาก อันแรกอะค่ะ ดูภาพนี้ก็ได้เป็นไงมันกระจายตัวกันอยู่แล้วมันหนาแน่นน้อยอยู่แล้ว โอเคสำหรับวันนี้หมดละสวัสดีค่ะ